วันนี้มาฟ้องหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาคุณน็อตครับผมก็ได้ ลงข่าวทางสื่อโซเชียลนะครับผม ว่า ผมขายหวยทิพย์คุณน็อตขายแปดสิบบาทครับ แรกๆคุณน็อตขายแปดสิบบาท ทำไมทำได้ครับ คุณทำได้แล้วคนอื่นทำไม่ได้หรอครับ มันหมายความว่าอย่างไรหรือเปล่า
เผ็ดมันส์บันเทิง
ค่ะคุณผู้ชมเรื่องหวยทิพย์โอ้โหอลเวงอลวนมากเลยนะคะเริ่มจากคุณน็อตเนี่ยกองสลาก พลัส โดนจับค่ะโดนบอกว่าเนี่ยตัวเองเนี่ยขายหวยทิพย์น็อตก็บอกว่าเฮ้ยทำไมแอนนากับต๊ะก็ขายหวยทิพย์ทำไมไม่โดนก็เลยแจ้งความจับแอนนากับต๊ะเลยทีนี้ปรากฏว่าแอนนากับต๊ะไม่ยอมค่ะพี่ต๊ะออกมาว่าคุณกล่าวหาฉันหมิ่นประมาทฉันฉันจะแจ้งความคุณกลับ พี่ต๊ะว่ายังไงไปดูกันเลยค่ะ
วันนี้มาฟ้องหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาคุณน็อตครับผมก็ได้ ลงข่าวทางสื่อโซเชียลนะครับผม ว่า ผมขายหวยทิพย์ถ้าโชคดีลอตเตอรี่ทำผิดจริงผมเป็นคนหนึ่งที่จะต้องฟ้องโชคดีเหมือนกันครับ
โชคดี
คุณน็อตบอกว่าแปดสิบบาททำไม่ได้
ขายไปแปดสิบ อ่า
แล้วคุณน็อตทำมาก่อนนะครับผมซื้อกองสลากพลัสผม เอางี้เลย ผมเป็นแฟนคลับคุณน็อตนะ ผมเป็น เอฟ ซี คุณน็อตคุณน็อตเป็นไอดอลของผมผมดูคุณน็อตมาปีกว่า คุณน็อตขายแปดสิบบาทครับ แรกๆคุณน็อตขายแปดสิบบาท ทำไมทำได้ครับ คุณทำได้แล้วคนอื่นทำไม่ได้หรอครับ มันหมายความว่าอย่างไรหรือเปล่า คุณตอบผมสิว่าคุณทำแปดสิบมาได้ยังไง ก่อนหน้านี้คุณขายแปดสิบมาได้ยังไงตอนนี้ผมได้รับความเสียหายค่อนข้างมากครับเอ่อผมมีธุรกิจที่กำลังจะ ปล่อยเร็วๆนี้เหลืออีกผมทำมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ตอนนี้ทุกอย่างหยุดชะงัก เพราะผมได้รับผลเสีย ทางด้านชื่อเสียง
นี
อ่านะก็รอดูกันต่อไปแล้วก็รอแอน่นากลับมา
่ ใช
พูดความจริงบ้าง
เขาบอกจะมาแถลงเลยเพราะว่าไอ้พี่ประจ๋าบอกเมื่อกี้นะคะคือบอกว่าน็อตเนี่ยขายหวยเกินแปดสิบแต่พี่ตาก็บอกว่าคุณน็อตก็ขายแปดสิบเป็นเอฟ
อ่า อ่า อ่า
ซี ของคุณน็อตด้วย
ใช่
นะคะก็ต้อง
แต่กรณีของต๊ะกับแอนนาเขาบอกขายหวยทิพย์นี่
เขาก็บอกว่าเขามีหวยจริง
อืม
ทุกอย่างจริงหมดเดี๋ยวรอแอนนาออกมาพูด
อ่ะก็ต้องมารอดูกันเดี๋ยวแอนนากลับมาก็รู้นะครับ
เผ็ดมันส์บันเทิง